ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับมาม่า present The Time Machine Concert นะครับ
ค่ะ และก็อุ้ยค่ะ รวิวรรณจินดาค่ะ
ผมปั่น ไพบูลย์เกียรติ - เขียวแก้วครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
และอุ้ยคิดว่าเราสองคนเนี่ยเหมือนเดิมที่สุดแล้วพี่เหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมเหรอ
พี่หันข้างสิ พี่หันข้างให้คนดู หันหลังสิ หันหลังสิ เหมือนไหมคะ เหมือนตรงข้างหลังเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้พูดอย่างนั้น หมายความว่า
เหมือนยังไง
เราสองคนเนี่ยยังร้องเพลงด้วยกันเหมือนเดิมเลยค่ะพี่
อ๋อเพลงนี้นะ
ตั้งแต่สมัยที่เขาบอกว่า Creatia Artist ถือกำเนิดขึ้นปี 2528 พี่ค่ะ
เชื่อไหมเพลงนี้เนี่ยนอกจากอุ้ยแล้วผมก็ได้มีโอกาสร้องกับใครเลยเนี่ย
นับนิ้วไม่ถูกเลยเนี่ย เหมือนกันไงพี่ขาถ้าไม่ได้พี่หนูก็ไม่ได้ร้องกับใครเหมือนกันเพลงนี้
จริงๆแล้วเป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะครับเขาบอกว่าเป็นเพลงที่ถูกขอมากที่สุดเลยใช่ไหม
พี่ชอตแอบบอกว่าเป็นเพลงที่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมขอให้มีในคอนเสิร์ตครั้งนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แอบดีใจอะเนาะขอบคุณมากจริงๆนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายเลยพี่ป่านเพราะว่าการที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราได้มาร้องเพลงคู่กันเนี่ยแล้วก็รวบรวมเอานักร้องรุ่น
อย่าพูดถึงรุ่นเลย
พี่ <laughs> เรียกรุ่นพี่ก็พอรุ่นพี่มารวมกันอยู่ไม่มากขนาดนี้นะพี่มันมีความรู้สึกว่าแบบมันมีความสุขมากจริงๆพี่
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็มีโอกาสร้องเพลงหลายครั้งหลายคราวนะครับแต่คอนเสิร์ตที่มีบรรยากาศอย่างนี้ไม่เคยเจอเลย
พี่เชื่อไหม
น้อยมากที่จะมีโอกาสจะร้องเพลงกับคนดูลักษณะแบบนี้ที่อยู่ในยุคเราได้ร้องแล้วฟังเพลงเรา
พี่คะแล้วสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยไม่เหมือนเวทีไหนเลยก็คือคนดูที่อยู่ตรงนี้แหละ
ทำไมล่ะ
พี่ฟังเสียงที่เขาร้องตั้งแต่ต้นสิคะ
เอ๊ะ
สุดยอดมากๆร้องทุกเพลง
ใช่เมื่อกี้นะเรานั่งฟังอยู่ข้างหลังนี่ร้องกันได้ทุกเพลงเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้น
แล้ววันนี้พี่มีความสุขมากๆได้มีโอกาสมาร้องเพลงและเจอเพื่อนๆอยู่ในวงการที่ร้องเพลงด้วยกันเนี่ยนึกถึงเวลาเก่าๆ
วันนี้ ใช่ ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็คงมีความรู้สึกเหมือนเราสองคนตอนนี้นะครับ
จริงจริง
นึกถึงวันเวลาที่ว่าตอนนั้นเราทำอะไรกันอยู่เราได้ฟังเพลงนู้นเพลงนี้จากค่ายนู้นค่ายนี้อ่ะในช่วงเวลานี้ผมขอทำหน้าที่เป็นพี่ชายที่แสนดีก่อนเลยนะครับ
โอ้โหพี่จะทำหน้าที่คือพี่จะร้องเพลงนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
จะปล่อยให้อุ้ยทำหน้าที่ของตัวเองเป็นนักร้องแล้วก็
อ๋อร้องเพลงให้พี่ฟังค่ะโอเคค่ะ
นำความสุขไปกับท่านผู้ชม
ค่ะได้ค่ะพี่ค่ะด้วยความเต็มใจค่ะและแน่นอนค่ะอุ้ยต้องอยากฟังเสียงทุกคนด้วยเช่น
ครับ